สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูอีกแล้วนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ซึ่งทุกๆ ครั้งเลยนะคะ เด็กๆจะต้องท่องสูตรคูณด้วยนะคะ เพราะว่าคุณครูจะเก็บคะแนนในเรื่องของการท่องสูตรคูณนะคะ ท่องไปแล้วก็ท่องกลับด้วยนะคะ เล่มนี้ก็คือหนังสือเรียนนะคะ เด็กๆก็เปิดขึ้นมาเลยค่ะ บทแรกที่เราจะเริ่มนะคะก็คือเรื่องเศษส่วนนะคะ คุณครูขอทบทวนเรื่องเศษส่วนก่อนนะคะ เศษส่วนนะคะ เริ่มจากเศษส่วนแท้นะคะ เศษส่วนแท้นะคะ เป็นเศษส่วนที่มีตัวเศษนะคะ น้อยกว่าตัวส่วน เช่น เศษ1ส่วน3นะคะ เศษ2ส่วน3อย่างนี้นะคะ เศษ4ส่วน5เศษ10ส่วน20นะคะ ทั้งหมดที่พูดมาคือเศษส่วนแท้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเศษเกินนะคะ เศษเกินนะคะ เป็นเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากับนะคะ หรือมากกว่าตัวส่วนนะคะ เช่น เศษ3ส่วน3นะคะ เศษ2ส่วน2นะคะ เศษ4ส่วน3นะคะ หรือเศษ5ส่วน4นะคะ พวกนี้ก็คือเศษเกินนะคะ เศษเกินนะคะ ตัวเศษจะเท่ากับก็ได้ หรือจะมากกว่าตัวส่วนก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นจำนวนคละนะคะจำนวนคละนะคะ อยู่ในรูปของจำนวนนับกับเศษส่วนแท้นะคะ เช่น 1 เศษ1ส่วน4ค่ะ 1 ตัวนี้เป็นจำนวนนับนะคะ เศษ1ส่วน4เป็นเศษส่วนแท้ค่ะนะคะ แบบนี้เป็นต้นค่ะนักเรียนนะคะ ต่อไปคุณครูจะทบทวนเรื่องเศษส่วนนะคะ เศษส่วนตัวอย่างนะคะจะมีมาให้ข้อกอไก่ ขอไข่ คอควายนะคะ โจทย์บอกว่าจงกากบาททับกอไก่หรือขอไข่ หรือคอควาย ใต้รูปที่แบ่งเป็น2ส่วนเท่ากันนะคะ รูปไหนคะ รูปแรกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อตัวอย่างนี้นะคะ เราจะตอบกอไก่นะคะ เขาแบ่งเป็น2ส่วนที่เท่าเท่ากันมาดูรูปขอไข่ค่ะ แบ่งเป็น2ส่วนก็จริง แต่ว่ามีส่วนนี้ที่น้อยกว่า ส่วนนี้มากกว่านะคะ ไม่ได้2ส่วนนี้ไม่เท่ากันนะคะ ขอไข่ไม่ถูกต้อง คอควายนะคะ แบ่งเป็น2ส่วนก็จริง แต่ว่า เป็น2ส่วนที่ไม่เท่ากันนะคะ มาเริ่มข้อที่1ค่ะ ข้อที่1มีข้อกอไก่ ขอไข่ คอควาย เด็กๆคิดว่าตอบข้อไหนคะ ข้อไหนแบ่งเป็น2ส่วนที่เท่ากันคะ ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ค่ะ ได้ไหมคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ ข้อที่2มีข้อกอ ขอ คอ ข้อไหนที่แบ่งเป็น2ส่วนที่เท่าๆกันคะ ตอบข้อคอควายค่ะ แล้วก็ กาลงไปเลยนะคะ ต่อไปข้อที่3ค่ะกอไก่ ขอไข่ คอควาย ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อกอไก่ นะคะ แบบนี้ ต่อไปค่ะข้อที่4ค่ะ ตอบข้อไหนคะ ข้อที่4ตอบข้อคอควายนะคะ แบ่งออกเป็น2ส่วนที่เท่าๆกันนะคะกอไก่กับคอไข่ไม่เท่ากันค่ะ ต่อไปข้อที่5ค่ะ ข้อที่5ตอบข้อ กอไก่ค่ะ ต่อไปข้อที่6ตอบข้อไหนคะ ขอไข่ นะคะ ต่อไปข้อที่7ค่ะ ข้อที่7ตอบข้อ คอควายนะคะ กอไก่กับคอไข่ไม่เท่ากันนะคะ ข้อที่8ค่ะ ข้อสุดท้ายตอบข้อ กอไก่ค่ะ เด็กๆได้คำตอบเหมือนคุณครูไหมคะ โอเค หลังจากที่เราทบทวนเรื่องเศษส่วนกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยค่ะ หน้าที่5นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูนะคะจะพาทำนะคะ หน้าที่5ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่5โจทย์บอกว่าให้พิจารณาเศษส่วนที่กำหนดให้ว่าเป็นเศษส่วนแท้ เศษเกินหรือจำนวนคละนะคะ มาดูข้อแรกเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ เศษ2ส่วน9นะคะ เศษ2ส่วน9เป็นอะไรคะ เป็นเศษส่วนแท้นะคะ เราก็ ติ๊กที่เศษส่วนแท้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่2นะคะ เศษ5ส่วน6เป็น เศษส่วนแท้ ต่อไปข้อที่3ค่ะ เศษ15ส่วน7เป็นอะไรคะ เป็นเศษเกิน ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ เศษ 23 ส่วน 22 เป็น เศษเกินค่ะ ข้อที่ 5 อ่านว่า 7 เศษ 1 ส่วน 2 นะคะ เป็นจำนวนคละค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ เศษ 12 ส่วน 11 เป็นเศษเกินนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ เศษ 13 ส่วน 17 เป็นอะไรคะเด็กๆ เป็นเศษส่วนแท้ค่ะ ต่อไปข้อที่ 8 นะคะ เศษ 39 ส่วน 9 เป็น เศษเกินค่ะ นี่ง่ายๆนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 นะคะ 8 เศษ 4 ส่วน 9 เป็นจำนวนคละค่ะ ต่อไปข้อที่ 10 นะคะ เศษ 40 ส่วน 45 เป็น เศษส่วนแท้ค่ะ ข้อที่ 11 นะคะ 10 เศษ 3 ส่วน 4 เป็นจำนวนคละค่ะ และข้อสุดท้ายของเรานะคะ 25 เศษ 8 ส่วน 11 เป็นจำนวนคละค่ะเด็กๆ ได้คำตอบเหมือนคุณครูใช่ไหมคะ หลังจากที่คุณครูกับนักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดเมื่อกี้แล้วใช่ไหมคะ ภาระงานที่เด็กๆจะต้องทำวันนี้ก็คือ เปิดหนังสือเรียนขึ้นมาหน้าที่ 5 นะคะ ให้ทำข้อที่ 2 ใหญ่ค่ะ โจทย์ก็คือ พิจารณาเศษส่วนต่อไปนี้ว่าเป็นเศษส่วนแท้ หรือเศษเกิน หรือจำนวนคละนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะยังไม่ต้องวาดรูปนะคะ แต่ว่าคุณครูจะให้เขียนเป็นคำอ่านแทนนะคะ ให้ทำทั้งหมด 12 ข้อค่ะ เช่นข้อที่ 1 นะคะ เศษ 18 ส่วน 8 นะคะ เป็นอะไรคะ แล้วก็บอกว่าตอบ เศษ 18 ส่วน 8 เป็นเศษเกินนะคะ อ่านว่าเศษ 18 ส่วน 8 นะคะเดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะว่า ภาระงานวันนี้ชิ้นงานวันนี้เด็กๆจะต้องทำอย่างไร ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง ข้อที่ 1 นะคะ เศษ 18 ส่วน 8 นะคะ แล้วก็ตอบนะคะ เด็กๆใช้ไม้บรรทัดทาบนะคะ ตอบ เศษ 18 ส่วน 8 เป็นเศษอะไรคะ เป็นเศษเกินนะคะ บรรทัดต่อมา อ่านว่า เศษ 18 ส่วน 8 แค่นี้ค่ะ เรียบร้อย แล้วเราก็ขีดเส้นใต้นะคะ แล้วก็ไปต่อข้อที่ 2 โอเคนะคะ